เฮ้ยแตกบ่ครับ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยสูงมาก สูงมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่วัดเขาตะแบกเหมือนเดิมครับ วันนี้มาคนเดียวครับ น้องนโมเขาไปโรงเรียนนะครับเนาะ สังยอก็ติดงานครับติดภารกิจ ก็เลยมาคนเดียวครับ ตอนนี้ 7:30นะครับต้องมาแต่เช้าเลยครับพี่น้อง แนะนำนะครับมาแต่เช้าเลยนะครับ ถ้ามาสายนี่ หายากครับพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่ครับ 5:30ครับยังเข้าบ่ได้เลยครับ เมื่อนี้ต้องสำเร็จพี่น้องมาแต่เช้ามาคนเดียวเลยครับปีนเขา มันค่อนข้างจะลำบากนะครับต้องอึดนะครับ ไปครับไปเก็บบรรยากาศเราไปชมบรรยากาศสกายวอล์กน้ำกันเลยครับ
นี่ครับคือ บรรยากาศ ทางเข้าชมสกายวอล์คนะครับต้องข้ามสะพานครับ นี่ครับดูความสวยงามของ บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้ครับ สวยมากครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาครับ ขอแนะนำนะครับทุกท่านครับถ้ามาเช้าได้จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสายๆนี่นักท่องเที่ยวนี่เยอะมากๆเลยครับ ขวามือนี้ก็ทางวัดกำลังก่อสร้างพระพุทธโสธร ทองเหลืองครับ คาดว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกครับกำลังอยู่ในช่วงก่อสร้าง ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ครับพอเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งของสะพานครับจะมีทางให้เราเลือก อยู่2ทางนะครับระหว่างตรงขึ้นไปแล้วก็ออกซ้ายนะครับ พอน้องนโมขอแนะนำออกซ้ายจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเราตรงขึ้นไปนั้น ชันมากๆครับขอบอกถ้าเป็นเด็กมาด้วยแล้วก็มี คนชรามาด้วยนะครับมาเส้นนี้ดีที่สุดครับ อ้อมนิดนึงแต่ว่า ได้ชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเช้าๆอย่างนี้ไปด้วยครับ
สดชื่นมากครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ สวยงามมาก
พอเราเดินขึ้นมาได้พักหนึ่งครับซ้ายมือก็จะมีห้องน้ำนะครับไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนักแสวงบุญทุกท่านนะครับ ล้างหน้าล้างตา ทำกิจธุระต่างๆครับ แล้วก็มีที่ให้นั่งพัก ผ่อนก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ไม่ว่าท่านไหนที่จะขึ้น ไปสักการะหลวงพ่อโสธร นี่ครับ บันไดด้านขวามือครับ จะเป็นบันไดสู่พระวิหาร หลวงพ่อโสธร องค์จำลองนี่ครับ แต่ถ้าเรา ต้องการไปชมสกายวอล์กอย่างเดียวครับออกซ้ายไปเลยครับ แล้วก็ตรงไปครับ ถึงไวกว่าแล้วก็ เดินง่ายกว่าครับ
นี่ครับ ถ้าเราไม่มีจุดประสงค์ ที่จะไปสักการะหลวงพ่อโสธร องค์จำลองด้านบนนะครับ เราตรงมานี่เลยครับ บางท่านที่ ไม่รู้นะครับที่นักท่องเที่ยวที่มาจาก ต่างแดนครับต่างจังหวัดครับ จะไม่รู้จักเส้นนี้จะ ขึ้น ไปบนพระวิหารเมื่อกี้นะครับ แต่ พระวิหารเมื่อกี้ก็มีเส้นทาง ตรงลงไปสู่สกายวอล์กเหมือนกันครับแต่มาทางนี้จะใกล้กว่า และด้านหน้านี้คือจุด ซื้อตั๋วนะครับ ท่านละ40 บาทนะครับ ถ้าจะ เข้าชมสกายวอล์กนะครับ ต้องมาซื้อตั๋วณบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับสะอาดสะอ้านดีครับ
ของแม่ค้าวัดเขาตะแบกไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาม่า
ครับเดินเมื่อวานนี้มาถึงตรงนี้แต่เข้าไม่ได้
อ้าว
คนเยอะไม่เลยไม่เข้า
รอบที่สี่เพิ่งได้เข้าวันนี้หรือไง
ครับ
โอ้
<laughs> แต่ว่าอยู่ใกล้อยู่แถวเครือสหพัฒน์ครับ
โอ้ล่ะโอเคค่ะกี่ท่านคะ
เนี่ย ครับท่านเดียวครับ เมื่อวาน 2-3 รอบมากับแฟนแล้วก็ลูก
โอ้ดีเลย
วันนี้มาคนเดียว
<laughs> หนีเที่ยวเลย
ครับ นี่นะครับ ตัวเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซื้อตั๋วเสร็จเราก็ มุ่งหน้าสู่สกายวอล์กเลยครับ นี่ครับสบายครับ มาเช้าสบายหน่อยครับ ไม่มีคนเลย ถ้าสายนี่แล้วก็เย็นนี่ก็โอ้โห6 โมงเย็นคนยังไม่หมดเลยครับ นี่ครับสกายวอล์ก โอ้โหสวยครับ โอ้โห สวยครับ สวยมากครับ นี่ครับ นี่ด้านขวามือเราก็จะเป็นสะพานที่เราเดินมา ที่เราเข้ามาตอนแรกนะครับเนี่ยเป็นสะพานครับ โอ้โหวิวสวยมากครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ8 โมงนะครับ นี่นะครับก่อนเข้า ชมสกายวอล์คเราต้องใส่ รองเท้านี่ก่อนนะครับ จะมีสีน้ำเงินกับสีเขียวครับ แต่มาเช้าๆเราไม่ต้องเน้นสีครับ นี่ครับ ใส่เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ทำไงครับเนี่ย
โอเคครับไปเลยครับ
เอาไปเลยใช่ไหมครับ โอ้ น่าเสียวจังเลยครับ มาเช้าๆนะพี่น้องครับ โอ้สวยงามมากครับ โอ้โห ครับ อันนี้ทางเข้านะครับเราเข้ามาทางนี้ แต่เวลาตอนออก เราออก ฝั่งนี้ครับ ถ้าลงนะครับ เราต้องลงฝั่งฐานพระนั่นคือฐานพระนะครับ นั่นคือฐานพระนะครับ กำลังสร้าง พระพุทธโสธร ทองเหลืองนะครับ นู่นเป็นอ่างเก็บน้ำ หนองค้อนะครับ นี่ก็คือสะพานที่เราขึ้นมานะครับพี่น้อง เดินมาถึงนี่ครับ นี่ก็เป็น วิหาร ของ หลวงพ่อโสธรองค์จำลองนะครับถ้าใครจะมาสักการะ ก็อยู่บนยอดเขานะครับ นั่นคือจุด ซื้อตั๋วครับ ซื้อตั๋วเข้ามาชมสกายวอล์คครับ นะครับ เราก็เดินมา ครับ นี่ก็เป็นทางออกนะครับ
เข้าไม่ได้แล้วออกมาแล้วอ่ะ ออกมาแล้วเข้าไม่ได้แล้ว
เห็น ทางวัดบอกว่าจะสร้าง พระพุทธโสธรนะครับ ทองเหลืองครับ องค์ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกครับนี่ครับวัดเขาตะแบกนี่ครับอีกไม่นานครับ น่าจะสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับฐานพระ ทาง นะครับ เดินอ้อมฐานพระเลยนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางออกนะครับ นี่ ทางออกจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ โอ้โหสูงชันมากนะครับต้องใช้ความระมัดระวังด้วย นี่ครับ ทางออกจะมีลูกศรบอกชัดเจนนะครับ นี่เราก็เดินไปตาม แนวสะพานเลยนะครับทางออกกับที่เดิม
สุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์นะโม Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม